เอ้ย เอ้ย บนสูง สูงนี่นี่ สูง เออ มานี่มานี่มานี่
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็มา พบกับครอบครัวน้องเสกสรรนะคะ วันนี้ก็ไปอาบน้ำมาแล้วนะคะสุดหล่อ
มานี่ถอย
โถยจะไปใส่
ครับดีดี
ปล่อยให้ เดินผ่อนคลายนะคะ อย่าหาวเด้ออย่าหาว
ไปหา
อย่าหาว ขึ้นภูเขาเหรอคะ ภูเขาหน่อย มีเศษแก้วเวลาทั้งคนนะ เบิ่งแน่ อย่าไปทั่วนะเสก ขึ้นไปอยู่เทิงภูเหรอคะ อ้าวจะทำอะไร โอ้ยโอ้ยสิมาเล่นสไลเดอร์เออระวังเด้อ ไปใส่นั่น ไปแล้ว โอ้ย ไปเที่ยวเหรอคะย่างออกเที่ยวเหรอ บ่ฮอดเรือนดอก <laughs>
มาพี่มาพี่เอา
หาเลาะดีดีเลยค่ะนี่ โอ้ย คุณ มาหาเลาะสาว เอา ถอยไปซ้าย อย่าไปเศร้าหญ้าเพิ่นเด้อนั่นน่ะมันสิเหี่ย
หากินยาดิ
ถอยเร็ว ย่างเลาะหากินแต่ของกินเลยนะไปใส่อีกแล้วนะ <laughs> คุณ สิเป็นสำรวจเฮือนเพิ่นแล้วถอยมา ถอยเด้อ ถอยถอยเออ ผู้สาว <laughs> ย้านผู้สาวบ่เลยบ่กล้าเข้าหาฮะ มันไปจีบผู้สาวเบิ่ง โอ้ยย้าน <laughs> สิย่างหนีผู้สาวมันบ่แม่นแนวเดะสิ พู้นน่ะ ไปแล้ว สิให้จับอยู่บ่ <laughs> แล้วไปหาสาวพู้นไป ไปเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเห็นสาวบ่นั่นน่ะ ไปเล่นหญ้าเกี่ยกินหญ้าเพิ่นโอ้ย ไปไปทางพู้นไปทางพู้น
ไป
อย่ามาซาวหญ้าเพิ่นเล่นไป หาผู้สาวก็นี่ เออ เออ ผู้สาวเต้นถูกเด้อ เฮ็ดหน้าเสลอเสลออยู่ ไปไสอีก เนาะ บ่แม่นเรือนเจ้าของเดะสิมาย่างลุยนี่ ไป
ไปไปกินหญ้าอยู่เฮีย
ปะปะปะ จ้าสิไปฮอดเรือนก็แว่ไปพู้นแว่ไปพี้เด้อ พู้น
ไปไปปล่อยกินอยู่เฮีย
ไปไปกินอยู่ทางเรือนเราพู้นปะ ถึกขาหลังเพิ่นเด้ จูงเอาเป็นอันนี้ <laughs> วันนี้เดินเที่ยวนะคะผ่อนคลาย แต่กว่าจะถึงบ้านนี่โอ้ยแวไปทั่วทีปเลยค่ะ ไป ข้ามไป ฮึบ เออ ข้าม อันนึงโอ้โห <laughs> ขาสั่นบ่ก้าวไปบ่สุดนะ ฮะ เอาก้าวใหม่เบิ่ง เออ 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 ก้าวบ่สุดเด้ขาเพิ่นสั่นนี่เอ้ยเนาะ ต้นไม้ใหญ่แล้วเพิ่นถูได้แล้วบัดนี้ แต่กี้ต้นน้อยๆเด้อค่ะ หักต้นไม้เพิ่นเด้อ ถอยถอยถอย พู้นไปกินหญ้าทางพู้นพู้นไป
เอา
นี่หญ้าเลาะนี่นี่ กินเร็ว อืม หญ้ากำลัง ต่อยอดขึ้นมา พู้น <laughs> ไปลบกับต้นไม้แล้ว เอ้ย โอ้ย เอ้ย หักของเพิ่น เนาะ สิมาลบกับต้นไม้มันบ่ได้เดะสิ แน่ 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 <laughs> มันสิหัก ถอย สิไปทางใด ไปไปไปเข้าร่มไป มันสิดีดปะนี่ ไปเลย หัก หักเด้อ หักเด้อ
เอามาทำนี้ดีกว่า
พูนไปถูกกใหญ่ๆพูนไหม
พี่ว่าพี่
น่ะ
ไปแล้ว โอ้ยดอก ถอยมา โอ้ย โอ้ยถูไปไหนมาพี่
ไปแล้ว <laughs> โอ้ย อย่าดีด อย่าดีด
กบน้อยอีกมันกบน้อยมันมันกบ
อย่าดีดกกมันน้อย มันสิหัก
มันกินกบก่อน
อย่าดีดใส่ต้นไม้กกน้อยมันสิหัก <laughs> กกใหญ่ๆบ่ดีดใส่เลยค่ะ ดีดใส่แต่กกน้อยๆ มันไปกินเครือต้นหมา บ่ทันได้ปลง
เป็นยาว
กินยาสมุนไพร เป็นสมุนไพรเด้ค่ะนี่ ต้นเครือนี่ น่ะ น่ะ น่ะ
ถอย
ถอย มันสิบาดขา
มามากี่บาทมาพี่ มาลูกมามา บุ
ไป
พอแล้ว พอของปากของข้อสมีแล้ว
หอมปากหอมคอพ่อ อย่าไปลบกับต้นไม้ถ้าเพิ่งเถาะ <laughs> ไปไปไป ก้าว
ถอยมา
ก้าวบ่ไป <laughs> ขาสั่นหนึ่งสองกระโดด เออไปบ่ได้อึ๊บ <laughs>
มาพี่
ไป ส่วนน้องพูนก็ รอก่อนนะ
มา
คือรอ
มา
มาแล้ว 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 รู้ว่านะว่า จะได้เข้าไปข้างในนี่ เฮ้ย เว้ย เป็นจังได หุ่นน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยากออกไปแล้วนะคะนี่ แดดเริ่มออกแล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะ มุดปั๊บ มุดบ่ได้ อุ้ยดู <laughs> เอาคอ เอาหัวมุดออกมา ติด ติดใหม่เด้อพูด ติดใหม่เด้อ โอ้ย เล่นไปเล่นมาไม้ตกล็อกแล้วค่ะนั่นน่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเสกสรรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ